พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ 2 ของกินกับ Toze ครับกินกับใครก็ได้ครับแต่ไม่อร่อยเท่ากินกับผม บอกไว้ก่อนเลย เพราะผมจะทำให้มันอร่อยให้ได้ <laughs> มากที่สุดคืออร่อยอยู่แล้วแต่ต้องให้ได้มากที่สุด ให้เขาเรียกว่าฟินไปตามๆกัน อะไรอย่างนี้ นี่ครับ corn dog โอ้โห ผมเลือก spicy ไข่เค็ม ของเขาเด็ดมาก ไปที่ไข่เค็ม เด็ดสะระตี่จริงๆบอกเลยก่อน เผ็ดจริงๆ อร่อยจริงๆ แต่ไส้กรอกผมเฉยๆนะ ก็ผมว่าไม่สะใจเท่าไหร่ แต่ผงอ่ะโอเค ผงอร่อย ถ้าคนไม่คิดอะไรมากไส้กรอกจะเฉยๆแต่ถ้าแบบคิดว่าไส้กรอกแบบต้องเข้มนิดนึงต้องกรอบขึ้นมานิดนึง เราจะเรียกว่าคุณอาจจะผิดหวัง เพราะมันจะนิ่มๆ <coughs> หรือเหมือนดูไก่ป๊อปกันบ้าง ผมหยิบมา3รสก็คือ3รสที่เหลือ เพราะมีรสอื่นแล้ว นะครับ มี truffle chili barbecue แล้วก็ sour cream truffle กับ sour cream หน้าตาคล้ายกันมาก แต่ว่ารสทัฟเฟิลจะมีความแตกต่าง เพราะว่ามันหอม และกินแล้วจะรู้สึกใช่ เพราะว่า คือถ้าใครกินทัฟเฟิลบ่อยๆจะรู้จักจะรู้เลยว่าทัฟเฟิลเป็นยังไงครับ อร่อยจริงๆ ครับ อันนี้ครับ chili barbecue ร้อนนิดนึงนะต้องค่อยๆเป่า อร่อย หรือไม่อร่อยกว่าบาร์บีคิว ที่บอกว่า chili คือก็มันก็เผ็ดอยู่แต่ว่ามันเผ็ดไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบ ลิ้นแตกกระจาย กินไม่ได้อีกเลยไม่ใช่กินได้อร่อยกว่าบาร์บีคิวด้วย ใช่ มาผมนะ แต่บางคนอื่นอาจจะไม่ชอบ chili barbecue อาจจะชอบบาร์บีคิวมากกว่าก็ได้อันนี้คงไปว่าเขาไม่ได้ ลิ้นใครลิ้นมัน นะครับ โอ้โห นะครับ sour cream เหมือนมันต้องมีผักโรยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเริ่มชัดแล้วไหมเขียวๆอะไรเงี้ย sour cream ก็จะเค็มๆหน่อย นะครับ ให้เลือกหมดนี่ไหม3รสนะ ข้าวโพดหวาน แน่นอนห้ามพลาด <coughs> ชีสโอ้ยอร่อย <coughs> แล้วก็ chili barbecue แต่ถ้าเกิดใครอยาก หาความท้าทายใหม่ๆให้กับชีวิตลองเพิ่มอีกสัก10 บาทได้ทัฟเฟิล <coughs> โอเค ก็ลองมารับประทานกันดูนะครับที่ร้าน Potato Corner มีทุกสาขาทั่วประเทศ ประมาณ80 สาขา ก็ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม จะมีสามย่านมิตรทาวน์ นะครับสยามพารากอน แล้วก็ถ้าให้ลึกล้ำกว่านั้นต้องเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ ต้องเคยไปแล้วเท่านั้นถึงจะพูดได้ก็คือสนามบินเชียงราย <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลย นะครับโปรโมทให้ขนาดนั้นเลยเดียว ก็ สาขาอื่นครับคุณลองไปเปิดหาเอาเอง มีแบบกระจายตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย นะครับแต่วันนี้เวลาของผมมาหมดลงแล้วขอรับประทานให้สะใจก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Potato Corner